ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงงานสงกรานต์เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นงานที่เป็น international event ที่ทุกๆปีเราได้ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะเข้ามา ปีนี้แม้ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะเข้ามาไม่ได้นะคะแต่เราก็ยังให้ความสำคัญกับตัวงานสงกรานต์มากๆการจุดประกายของบุรีรัมย์อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้บอกนะคะ ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมได้มีการจัดรูปแบบ ที่น่าจะเป็นรูปแบบที่จัดได้ดีที่สุดเราอยากให้เป็นสงกรานต์ต้นแบบเราอยากให้เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ยังเข้ามาไม่ได้ได้เห็น แล้วก็ได้ปักธงไว้เลยว่าปีนี้เข้ามาไม่ได้ปีหน้างานสงกรานต์เนี่ยแหละคือสิ่งที่เข้ามาได้ นี่ถ้าดูในแง่เม็ดเงินเนี่ยนะคะเราก็ได้ดูว่าความพร้อมในการจัดงาน10วันนี้นะคะเราก็คาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือว่า expat ที่อยู่ในเมืองไทยซึ่งเราก็จะโปรโมทไว้ด้วยเนี่ยเข้ามาประมาณสัก 400,000 คนใน10วันนะคะรายได้เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณใกล้ๆ 2,000 ล้านบาทส่วนสิ่งที่เราเน้นย้ำก็คือในเรื่องของการที่จะไป spending ต่อวันเนี่ยมากขึ้นเราก็คิดว่างานนี้เนื่องจากว่ามันมีความหลากหลายของกิจกรรมก็น่าจะได้ ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 2,200 บาทต่อครั้งนะคะต่อทริปแล้วก็ การพักค้างเนี่ยน่าจะมากกว่า2วันแน่นอนค่ะ
สุดท้ายทางการท่องเที่ยวเองเนี่ยอยากจะเชิญชวนประชาชนอย่างไรบ้างเกี่ยวกับงานสงกรานต์นี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะงานสงกรานต์ทั่วประเทศนะคะสิ่งที่ต้องเน้นย้ำเลยคุณหมอก็เน้นย้ำตอนนี้รัฐบาลผ่อนคลายให้ทุกคนได้เล่นสงกรานต์ได้อย่างมีความสุขมันถือเป็นการปลดปล่อยแต่การปลดปล่อยนั้นเราก็ต้องคิดว่ามันก็ต้องอยู่บนมาตรการมาตรฐานอย่างดีมาตรฐานที่เคร่งครัดความปลดปล่อยนี้เราอยากให้เชิญชวนนะคะทุกๆคนในประเทศเนี่ยก็ได้ร่วมสนุกในวันสงกรานต์ในทุกพื้นที่อาจจะไม่ใช่แค่บุรีรัมย์แต่บุรีรัมย์เนี่ยเราอยากให้ทุกคนนะเชิญไปเที่ยวนะคะอยากให้บุรีรัมย์เป็นตัวจุดประกายและหลายๆพื้นที่ที่จะจัดงานสงกรานต์ก็ขอให้ดูแบบอย่างเพราะว่าบุรีรัมย์จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนดังนั้นขอให้มีความสุขบนมาตรการที่รักษาความปลอดภัยในสุขอนามัยอย่างเคร่งครัดค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะค่ะ